กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Story Hub กันนะคะ เพื่อนๆอาจเคยฟังเรื่องราวของสัตว์แปลกๆมาเยอะแล้ว ซึ่งสัตว์แปลกๆเหล่านั้นสามารถเกิดได้จากพันธุกรรมทางธรรมชาติ ที่ทำให้มันนั้นมีรูปร่างที่ผิดเพี้ยนและดูแปลกประหลาดไป วันนี้เราก็จะมานำเสนอข่าวที่เป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเชียลเหมือนกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเจ้าสัตว์แปลกตัวนี้ ซึ่งนั่นก็คือลูกฉลามเผือกตาเดียวนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกระแสโลกโซเชียล ที่มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังจากสื่อต่างประเทศได้ออกมาเผยแพร่เรื่องราวของกลุ่มชาวประมงในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งได้ออกไปจับปลาในพื้นที่น่านน้ำจังหวัดมะลูกู หลังจากนั้นพบว่ามีฉลามตัวหนึ่งติดอวนมาด้วย พวกเขานำฉลามตัวนั้นมาล้างทำความสะอาด และก็พบว่ามีลูกฉลาม3ตัวอยู่ในท้อง ซึ่งมีตัวหนึ่งนั้นดูต่างไปจากฉลามอย่างสิ้นเชิง เพราะว่ามันนั้นมีผิวเผือกเหมือนกับสีน้ำนม แถมยังมีตาเดียวอีกต่างหาก แต่เป็นที่น่าเสียดายมาก เมื่อพวกลูกฉลามทั้งหมดนั้นเสียชีวิตลง และกลุ่มชาวประมงนี้ได้ส่งร่างของลูกฉลามตัวนี้ไปให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยงานทางทะเล จากการศึกษาก็พบว่าฉลามตัวนี้นั้นมีภาวะผิวเผือกจริง และยังมีภาวะตาเดียวอีกด้วย นับว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีที่พบได้ยากมากๆ เป็นไปได้ว่าหลังจากนี้หน่วยงานอาจจะนำร่างของเจ้าลูกฉลามตัวนี้ไปจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ต่อไป และแน่นอนว่าสาเหตุที่มันเกิดมามีรูปร่างหน้าตาและแปลกประหลาดแบบนี้ เป็นเพราะความผิดปกติของพันธุกรรมนั่นเอง น่าเสียดายเอามากๆเลยใช่ไหมคะ ว่ามันนั้นยังไม่ทันได้ลืมตาออกมาดูโลกก็เสียชีวิตลงซะแล้ว แต่ถึงมันออกมาได้ มันก็ใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบาก เพราะไม่เหมือนกับตัวอื่นๆ และอาจเป็นอันตรายต่อตัวมันเองได้ อย่างน้อยๆร่างเจ้าลูกฉลามตัวนี้ ก็เป็นประโยชน์ที่ให้เด็กๆ และประชาชนอย่างเราได้เข้าไปศึกษาและเรียนรู้กันค่ะ วันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ